สวัสดีครับ Coconut bonsai บอนไซมะพร้าวนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมจะเอาเนี่ย บอนไซที่ผมเลี้ยงรากด้วยน้ำเนี่ยครับเนี่ย รากมันเยอะแล้วครับตอนเนี้ย นี่ นี่นะครับ รากมันเยอะแล้วนะครับ ผมจะมาใส่ในเนี้ยในในโอ่งเนี่ย คืออันเนี้ย <laughs> พวกโอ่งผมก็ได้ย้าย ย้ายต้นอีกต้นออกไปแล้วนะครับ ไปใส่อย่างอื่นแทนนะครับ นี่มันก็ยังมีดินอยู่เต็มโอ่งเนาะ อันเนี้ย ผมมาดูแล้ว เหมือนว่าใบมันจะแห้งๆเนี่ยไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเนาะ เนี่ย แต่รากมันสวยมากเลยครับรากมันเยอะนะฮะ ยังไม่รู้เลยมันมันจะรอดไม่รอดเนี่ย ยังไงก็ต้องกรีดไอ้พวก อันนี้ออกไปก่อน พวกนี้เอามันมันมัน เราต้องเอาออกเนาะ มันมีเพี้ยมีอะไรด้วยครับ อืมลองตัดทิ้ง ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องกรีดอันไอ้พวก กาบมันออกนะครับ ไอ้ส่วนเกินเนี่ยฮะ มัน เวลามันแห้งแล้วมันจะกรีดยากหน่อยเนาะมันตัดออกยาก พวกไอ้กาบใบมันเนี่ย ถ้าถ้าจะกรีดนะครับแนะนำให้กรีดตอนที่มันเอ่อยังสดจดสดอยู่นะครับยังที่มันเขียวอะเขียวเลยอะ แทงแห้งมันจะกรีดได้นี่มัน อืม ถ้ากรีดไม่ดีเข้าลึกในเลยครับ <laughs> หยอดขาดแน่ นี่นะครับ อืม เฮ้ยจะรอดไม่รอดเปล่าครับ <laughs> อืม มันโดนเพี้ยกินครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยพวกเพี้ยเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเพี้ยแป้ง นี่ครับ ระวังเลยนะครับพวกเนี้ยมันมามา กัด กินดูดกินน้ำเลี้ยงมันนะครับ เป็นไม่ได้ก็ฉีดยากันไว้มั่งก็ดีเนาะ โอ้โหตรงนี้เนี่ย นี่ อืม เอาออกหน่อย ใกล้ๆยอดอ่อนด้วยแล้วก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้ต่อ นี่ อืม อันนี้ยอด อันนี้มัน มันเหี่ยวไปแล้วเนี่ย ตรงนี้นะ ไอ้ตัวนี้มันเหี่ยวไปแล้วครับ ไม่รู้จะรอดไม่รอด <laughs> แต่ก็ เอาลอง ลองเลี้ยงก่อนเนาะ ผมก็เนี่ย อ่า ลองคิดแล้วจะเลี้ยง อ่า จะใส่ จะใส่แบบว่าจะเอาแบบไหนดีนะครับ เดี๋ยวขอดินออกก่อน หมายถึงว่าจะจัด จะจัดรูปร่างแบบไหนดีสำหรับ อ่า ใส่โอ่งนี้นะครับ เนี่ย อ่า ผมคิดว่า จะใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับ อย่างนี้ไปก่อน นี่ ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยไป นี่ นี่ครับ นี่ จะตั้งใจจะ <laughs> ทำแบบนี้นะครับ <laughs> อ่า นี่ครับ พวกรากปล่อยรากอะไรแล้วก็ตัดทิ้งไปเนาะ นี่ นี่ครับ อ่า นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยุงเยอะ โอ่งอันนี้ครับ โอ่งเนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ย ผมเจาะรูไว้นะครับ มันจะนั่นหน่อยเนาะ เพราะว่า <laughs> ดินมันจะโป่งหน่อย พอใส่น้ำไปแล้วนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ดินก็อัดแน่นแล้ว เอาเลี้ยงอย่างนี้ไป เนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้จะอยู่ไม่อยู่ก็ไม่รู้เนาะ ก็เลี้ยงเลี้ยงไปก่อน นะครับ นี่ ก็ตามนี้นะครับ นี่ ทำแบบง่ายๆไปเลยเนาะ ปรากฏว่า มีอะไรเสริมมาก็ ด้านล่างอ่าด้านล่างเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่ามีก้อนหินสีขาวๆนะครับ ก็เอามาใส่ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ได้นะครับ ก้อนหินนะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้มันจะได้เทิร์นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือทำให้ดูเป็นไอเดียนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำนั่น แบบว่าเอ่อ เอาทำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ดินไอใส่ใส่ก้อนหินอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะให้มันแบบ ช่วยซับ หมายถึงว่า ซับแรงน้ำเวลาเรารดน้ำไปนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ดินมันกระเด็นนะครับ นี่โอเคเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ ที่เราแบบ สร้างสรรค์ให้ดู <laughs> ให้เป็นตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ล็อกไว้อย่างนี้ก่อน ไม่ให้มันบิดเนาะนี่ นี่เลย มันก็จะได้ส่งประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า บางคนบางคนสงสัยว่าทำไมผมหมุนได้ <laughs> นี่ครับ นี่ ที่ทำที่ผมทำคลิปแล้วมันหมุนนะครับ นี่ นี่เลย <laughs> นี่ครับ นี่ นี่เลยครับ แล้วก็ใช้มือหมุนเอา นี่แหละ นี่นะครับ อ่า นี่เอง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ มาทำให้เกิดไอเดียนะครับ ก็ผมก็เลี้ยงแบบว่าเออมัน รอดมั่งตายมั่งอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับผม ก็เป็นมือใหม่ที่ว่าทดลองทำนะฮะ ลองผิดลองถูกไปนะครับผม ได้ผลก็ บอกว่าได้ผลไอ้ไหนไม่ได้ผลก็บอกว่ามันไม่ได้ผลนะครับ โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณ ทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกแชร์นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ได้สอบถามมานะครับ มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับส่วนที่ว่า ส่วน กะลาที่แบบว่าเอ่อแต่งเปลือกเงี้ยฮะ อย่างที่แบบว่าไม่ต้องปอกปอกเปลือกหมดปอกเปลือกหมดนะฮะ <coughs> เอ่อเราจะตัดแบบ ทางแบบที่แบบเป็นเปลือกเนี่ย ทำเป็นรูปเต่าเป็นรูปนกเป็นรูปปลาอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะครับ แต่ผม <laughs> ผมจะทำแบบว่า วิธีการ ดูแลนะครับในในในส่วนในช่องที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเป็นการตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วผมก็จะทำให้ดูนะครับ ผมก็จะมาทำแนะแนววิธีการเลี้ยงวิธีการปลูก เท่านั้นเองนะครับวิธีการดูแลอะไรเงี้ยฮะ ไอ้ส่วนเรื่องไอเดียอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเอ่อเรามีเอ่อเรามีแบบว่าในส่วน ในความคิดตรงนั้นแล้วก็อยากจะทำก็ทำได้เลยนะครับผม ผมก็จะมาแนะนำใน ทำอย่างเงี้ยให้ดูแค่นั้นเองนะครับ การเพาะการเลี้ยงการดูแลแค่นั้นนะครับผม อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณ ที่ดูเข้ามาดูคลิปเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับผมมีข้อสงสัยอะไรก็ทักซักถามกันมานะครับใต้คลิปนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็ช่วยกดกระดิ่งไว้นะครับ เวลาผมอัพคลิปไปแล้วมันจะได้มีแจ้งเตือนไปในช่องทางเอ่อ YouTube นะครับผม ขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วครับผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วขอบคุณครับ